วันนี้พามาเที่ยวในแบบวิถีชุมชนของชุมชนไทยพวนอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกครับ อย่างถ้าเราพูดถึงจังหวัดนครนายกเนี่ยหลายๆคนก็จะคิดถึงเขื่อนขุนด่านปราการชลหรือว่าน้ำตกที่อยู่รอบๆใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยจังหวัดนครนายกเองก็มีการท่องเที่ยววิถีชุมชนเช่นเดียวกัน อย่างชุมชนนี้ก็คือชุมชนไทยพวน เป็นคนพวนที่อพยพมาจากฝั่งลาว เวลามีนักท่องเที่ยวมาชาวบ้านก็จะมารวมตัวกันเพื่อมาต้อนรับมาจัดการแสดง มาทำบายศรีเป็นการต้อนรับในแบบวิถีชุมชนไทยพวน เป็นการนำเสนอวัฒนธรรมพื้นที่และพื้นถิ่น ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวและในช่วงกลางวันก็จะมีการรับประทานอาหารในรูปแบบของขันโตก เป็นอาหารไทยสไตล์โบราณพร้อมกับมีชุดการแสดงของแม่ๆป้าๆที่เป็นคนพวนและก็อาศัยอยู่ในชุมชนไทยพวนนี้ครับ การท่องเที่ยวในรูปแบบวิถีชุมชนนี้ก็เป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ๆให้กับนักท่องเที่ยวได้ดีเลยครับ ลองดูนะครับ